ตามที่เห็นแหละนะครับ ผมใช้มิโฮะนะครับสำหรับ ในคลิปนี้นะครับ ผมอยากเล่นมิโฮะมานานมากแล้วนะครับ ไม่ได้จับมานานมากก็นะสมัยนู้นเลยนะครับ ที่ยังเล่นโอ้โห โอเคครับผมก็อยู่ผม UNKNOWN นะครับกับเกมของ SevenKnights นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิด Content ใหม่ของช่องเลยนะครับ ก็ไม่เชิงเป็น Content ใหม่นะ แต่ผมว่าหลายๆคนเขาอาจจะยังไม่ทำนะ ก็คือการเอาตัวที่ไม่มีใครใช้เนี่ยมาเล่นใน Arena นะครับ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไป แล้วก็ชื่อช่วงนี้เนี่ยผมขอตั้งว่าเมื่อผมอยากกันนะครับ ก็ความหมายตรงตัวเลยนะครับ ก็ตามที่เห็นแหละนะครับ ผมใช้มิโฮะนะครับสำหรับ ในคลิปนี้นะครับ ผมอยากเล่นมิโฮะมานานมากแล้วนะครับ ไม่ได้จับมานานมากก็นะสมัยนู้นเลยนะครับ ที่ยังเล่นโอ้โห อันนี้คือน่าจะห่างความห่างของของด้วยนะมันเลยเห็นภาพแบบเมื่อกี้นะโห พูดแป๊บเดียวเองนะแล้วมิโฮะเนี่ยมีหลบด้วยนะคือแจ๋วนะครับ ก็สำหรับ EP แรกของช่วงเมื่อผมอยากเนี่ยผมขอยังไม่เปิดของแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะ นานเกินนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ แต่ว่า EP หน้าเดี๋ยวมาเปิดให้ดูแน่นอนนะครับ แต่ว่าหลักๆก็ใส่เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะสำหรับตัวของเดลโลนเฟรลีแล้วก็แรดกิจของผมนะครับ แล้วก็ผมขอ play safe โดยการเอาพวกแบบเขาเรียกว่าอะไร ตัวช่วยนะครับ อย่างเช่นใส่ แจ็คมาเพื่อเพิ่ม def ให้กับมิโฮะแล้วก็ใส่แรดกินมาเพื่อใช้ผลบีบบังคับนะเพื่อให้ตัวของมิโฮะเนี่ยอย่างที่รู้กันว่า stat มันน้อยใช่ไหมแล้วเราก็เลยอยากให้มันอยู่นานๆเนี่ยผมก็เลยจัดมาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ทีมคล้ายๆเดิมแหละแต่ว่าโอ้โหผมว่า ผมใส่มิโฮะแบบอัตราใช้ skill เยอะสุดนะแต่ว่าโดนแย่งเล่นหมดเลยว่ะ ก็ถือซะว่า ผมขอแล้วกันนะอย่างน้อยเนี่ย <laughs> ให้มันได้อยู่นานๆหน่อยนะครับ ผมก็เลยใส่ตัวช่วยมานะขอซะว่าเป็นตัวช่วยโอ้โห อันนี้คือไม่ต้องตกใจนะทำไมมันแรงขนาดนี้คือมันความห่างของของนั่นแหละนี่ครับ โอเคก็จบแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้มิโฮะผมตายได้ไงวะผมไม่ได้ใส่เลือดหนึ่งเหรอแป๊บนึงขอไปดูของก่อน โอ้โหชัดเจนแป๊บนึงผมขอแก้ของก่อนนะครับ โอเคครับมาต่อกันเลยก็เมื่อกี้ไปใส่เลือดหนึ่งมาแล้วนะครับ ก็มันก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นไม่ได้นะเพราะว่า stat อย่างที่รู้กันโอ้ คืออันนี้โดนแย่งเล่นหมดเลยนะไม่ต้องสนใจนะอันนี้คือ มิโฮะเนี่ยมันเป็นดาวม่วงไงครับแล้วมันเป็นร่าง awake ธรรมดาซึ่ง stat มันสู้พวกตัว mid awake ไม่ได้อยู่แล้วนะแต่ว่าแบบพวก skill อะไรเงี้ยมัน ไม่มีแบบเจาะเกราะด้วยนะครับมันเลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับก็คือ stat มันต่ำด้วยแหละผมเลยพยายามและอันนี้คือพยายามสุดแล้วนะครับในการที่จะ ทำให้มันแรงนะครับ แล้วตานี้เดลโลนนี่แย่งเล่นหมดเลยเอ้ยผมไม่ได้กันช็อต สวยนี่แหละดูมิโฮะแล้วมันจะแรงไหม ก็ได้อยู่นะแต่ว่า เดี๋ยวผมต้องไปแก้คลินะจบตานี้ คลิไม่ติดนะผมใส่เฟนรีมาเพิ่มจุดอ่อนนะครับ ใช่ต้องไปแก้คลินะเมื่อกี้น่าจะแรงกว่านี้นะ โอเคก็เดี๋ยวผมขอไปแก้คีย์นะหลังจากจบตานี้นะครับ โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยนะอันนี้ผมจะไม่รู้ว่าจะให้เล่นให้ดูกี่ด่านนะเดี๋ยว ต้องดูความยาวของคลิปนะครับ โอเคขอไปแก้ของอีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับมาแล้วก็ แก้เรียบร้อยแล้วนะเปลี่ยนเป็น2คลินะครับแล้วก็คราวนี้น่าจะโอเคแล้ว สำหรับ Content นี้ของผมนะผมจะ ไม่ทำในระดับของเขาเรียกว่าอะไร Supreme กับ Legend แล้วกันนะครับเพราะว่า ผมขอขึ้นไป Grand พอประมาณนี้นะเพราะว่ามันน่าจะไอ้นี่ไป ยากไปนะ <laughs> ถ้าเราเอาตัวดาว Awake ธรรมดาไปอยู่ Supreme มันก็ไม่ใช่เรื่องปะ นะครับเพราะมันสู้ไม่ได้แล้วเพราะผมไม่ใช่แล้วนะผมไม่อยากแพ้ด้วยนะครับ นี่แหละโอ้โหแรงอยู่นะ ก็หลักๆประมาณนี้นะสำหรับ มิโฮะนะครับ ใช้ได้ไม่ได้น่าเกลียดนะครับคือ ตั้งแต่สมัยนู้นเลยถ้าใครทันอ่ะคือผมแบบโคตรชอบมิโฮะเลยแล้วผมก็เล่นมิโฮะมาตลอดนะครับตอนช่วง ก่อนหน้าที่จะมิดอเวกอีกอ่ะคือแบบสุดยอดนะเล่นนางแบบเลือดไหลตอนนั้นอ่ะ โคตรเท่โอ้โหแล้วติดสถานะหมดเลย คือทีมปกติของผมมันไม่ได้ใส่ กัน อัมพาตไงว่าผมใช้โคนะผมเลยไม่ได้แก้ด้วยนะครับ เอาง่ายๆก็คือมิโฮะเป็นตัวอวยของผมนั่นแหละสมัยก่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเล่นไม่ได้แล้วก็ต้องยอมไปนะครับ เพราะว่าการที่เราจะ แบบเขาเรียกว่าอะไร เล่นตาม meta เนาะ คือมันไม่เชิงเล่นตาม meta คือตัวมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วอะมิโฮะอะใครจะเอามาเล่นบ้าเปล่าไม่มี เนี่ยใครจะเอามาเล่นไม่มี จริงๆ <laughs> ตอนนี้ก็ได้เล่นอยู่นะแต่ว่า <laughs> ใครเอามาเล่นครับไม่มีจริงๆมิโฮะนะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ได้เล่นอยู่นะไม่ถือว่าโดนแย่งมากนี่ครับ แล้วทำไมยอนฮีเขาไม่ตายสักที L5G อีกแล้ว คืออันนี้ผมมีอันนี้ด้วยนะสลักเดียวโลนตีแม่นโอ้โหไม่โดน โคตรผิว ผมว่าหมาก็ไม่โดนนะ โอ้โห <laughs> ว่าแล้วแม่งเอ้ย อ่ะแล้วกี่ก็ไม่โดนนะ โอเค <laughs> นึกว่าจะไม่โดนนะครับ จบไปอีกตาแล้วอันนี้ตาที่3น่าจะตาที่3นะครับโอเค ก็เดี๋ยวผม น่าจะยาวๆไปก่อนนะเพราะว่ามันจบเร็วด้วยนะครับอันนี้หน้าข้างล่าง เดี๋ยวคลิปมันสั้นไปนะไม่ใช่อะไรยาวไปก็ไม่ดีนะบางทีนะครับ แล้วผมไอ้นี่ด้วยอะไรนะ ในส่วนของมิโฮเนี่ยผมใส่เป็นอัตรา skill ตรง poten แล้วก็ gem แล้วก็ในส่วนของสลักนะครับรวมๆกันเนี่ยมันจะได้ประมาณ 35% นะเห็นปะมันต้องออกอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ติดโล่นะ ก็เลยไม่เข้านะครับผม โอเค เดี๋ยวหลังจาก คลิปนี้ไปผมอาจจะยังไม่ลงต่อนะครับ ในส่วนของเมื่อผมอยากนะครับ เพราะว่าผมต้อง ปั๊มแต้มแชมเปี้ยนลีกสู้กับคนข้างบนเขานะครับ เพราะว่าจะเอาเหรียญแชมเปี้ยนนะครับ ไปแลกคอร์สนะครับ โอเค ก็อาจจะ พ้นอาทิตย์นี้ไปก่อนนะครับ ก็คืออาทิตย์หน้าเลยนะครับ อาจจะลงเมื่อผมอยากอาทิตย์หน้านะครับสำหรับโอ้โห แล้วสถานะมันติดแบบ คือผมไม่ได้ใส่โค้ชไงเหมือนที่ผมบอกนะ ผมเลยไม่ได้แก้ด้วยนะครับ แต่ทีมหลักผมใส่โค้ชนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ได้แก้ใส่ประดับ เอ้ย ประดับเลยล่ะ โคเทนมานะครับ ก็คือผมต้องปั๊มแต้มแข่งกับคนข้างบนเขาในส่วนของ Legend นั่นแหละนะครับ แล้วก็ แข่งขันอะมันเหมือนแบบแข่งขันกันประมาณนั้นอะ ใครได้แต้มไอเหรียญแชมป์เยอะกว่า มันก็จะได้เหรียญเยอะประมาณนี้นะครับ โอเคก็ โอ้อันนี้ดาบที่เท่าไหร่แล้วอะ4ปะน่าจะ4มั้งนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่เลยนะ คือผมใส่ตัวเดียวนะ อัตราใช้ skill สำหรับทีมนี้ตอนนี้นะครับ โอ้โห <laughs> ไม่ต้องแปลกใจนะ เหมือนที่ผมบอกไปมันความหาของของด้วย นะครับ แล้วเดลโลนผมโคตรแรงเลยประเด็น เนี่ยคือมิโฮะมันได้ออกไป skill เดียวเองมั้ง เท่าที่ผมดูมาเมื่อกี้นะครับ ติดเฟียไหม ได้อยู่ โอเค เมื่อกี้ผมน่าจะดาบ3ไม่ก็ดาบ4นะอันเนี้ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวผมดูความยาวของคลิปเอานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแถมนะ แถม ติด จึ๊บเร่ง turn ไป แล้วหมอก็โอเคสวย นะครับ ตอนนี้ประมาณ จะ8นาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวผม สักประมาณ10 12แล้วกัน12 13นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปิดคลิปนะครับ ประมาณนั้นนะครับ น่าจะ ยาวพอสมควร มันมีโล่มันเล่นไม่ได้เลยว่ะ พอเวลาเจอแหวนเขียวอะ มิโฮผม มันเหมือนออกฟรีอะ เพราะปกติมันต้องออกแบบเหมือนเร่ง turn อะไรพวกนี้ก่อนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า มิโฮมันไม่มี skill เร่ง turn เลยนะครับ มันเลยไม่ค่อยเห็นผลชัดอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วทำไมผมทำเสียงอย่างนี้วะเนี่ย cheer up กันหน่อย <laughs> แม่งเป็นไรวะเนี่ย เสียงแบบ โอ้ยเหมือนคนง่วงนอนนะ ก็ง่วงจริงๆแหละนะครับ กวนไปจังหวะนี้ โอ้โห ไม่ติดจุดอ่อนนะครับ ไม่มันเลย มันไม่ค่อยเร้าใจเลยนะ อย่างที่รู้กันว่า เหมือนผมจำไม่ผิด เอ้ย ผมจำไม่ผิดอะไรล่ะ ผมจำไม่ได้ว่า มันเคยปรับ skill ไปรอบหนึ่งป่ะ ใช่ป่ะ ไอ้ patch สปีเก้อะ ที่มันทำ skill ทุกตัวใหม่หมดเลยอะนั่นแหละนะครับ ก็น่าจะตอนนั้นแหละที่มัน skill เปลี่ยนหมดทุกตัวเลย ก็มันเลยเพี้ยนๆไปด้วยแหละนะครับ สวยเลยโอ้ยตอนนี้ได้เล่นรัวๆเลยนะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่ เร่งเกรดมานะความจริงก็ควรจะใส่มาแต่อันนี้ผมอัดทั้ง gem เพิ่มโจมกับ gem เพิ่มคลีอ่อนเนี่ยมันเลย ไอ้นี่หน่อย คืออยากให้มันแรงอะถึงแม้ว่าเกรด awake จะเต็มช้าก็ตามนะครับ โอ้โห โดนแย่งเล่นอีกแล้วนะครับ เพราะว่า skill awake มันวนไม่ทันด้วยแหละ เพราะผมไม่ได้ใส่มาเหมือนที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวใน หลังนะเนี่ย เอ้ยไม่ได้หลังน่าจะก่อนทำคลิป EP 2 ของเมื่อผมอยากอ่ะผมน่าจะ ทำไกด์ถ้ำมังกรแบบ auto ชั้น 9 นะครับ 3 แบบเลยทั้งอุปกรณ์แล้วก็อัญมณีแล้วก็ประดับนะครับซึ่งตอนนี้ผมทำทีมได้เสถียรขึ้นแล้ว นะครับก็สามารถ auto ได้เนาะแล้วก็ ผ่านชัวร์ๆนะครับถ้าของแน่นพอ นะครับ ก็น่าจะทำคลิปไอ้พวกนั้นออกมาแหละเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ยังฟาร์มอยู่ทุกวันนะครับสำหรับพวกถ้ำมังกรรับอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วบางคนก็อาจจะ ยังไม่ผ่าน ไม่ก็ผ่านแล้วแต่เวลาการฟาร์มอาจจะนานแบบ auto อย่างเงี้ยผมก็จะมาแนะนำนะครับทีมของผมแล้วกันนะครับก็หลักการฟาร์มของผมคือต้องเร็วนะครับเพราะว่าการฟาร์มที่ดีก็คือการฟาร์มที่เร็วนะครับอันนั้นคือผมคิดอย่างนี้ไว้โอ้โหทำไมเบาจัง เบาๆนะเมื่อกี้มีโฮผมควรไป ข่วนเหมือนแมวเลยอ่ะน่ารักชิบหายเลยอะไรวะเนี่ย เออมันต้องอย่างนี้โถ ก็นั่นแหละนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปออกมาให้นะสำหรับ คนที่ลงไม่ผ่านด้วยละกันนะครับแล้วก็ผู้เล่นใหม่อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าผมจะทำหรือเปล่าแต่ว่าผมน่าจะทำสำหรับทีมสำหรับทั่วไปแล้วกันทีมเป็นทีมของผมอะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ คือ auto ผ่านชัวร์ๆนะครับแล้วก็เร็วด้วยนะครับผมชอบมากนะครับทีมที่ผมจะเดี๋ยวผมทำลงนะครับ หลักๆก็ ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรมาก ต้องได้เล่นแล้วป่ะช็อตนี้ โอ้โหเบามาก โคตรเบาเลย อันนี้คือ ไม่ติดจุดอ่อนนะครับ ผมว่าจุดอ่อนน่าจะเกินแล้วนะแต่มันก็ ไม่ติดจุดอ่อนนะเมื่อกี้แบบคลิแบบเลขเหลืองแบบเหลืองมาก โอเค น่าจะอันนี้ได้อยู่นะครับ อันนี้เป็น ตาสุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะว่าน่าจะเนี่ยเดี๋ยวจบตอนนี้ก็น่าจะ12พอดีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวโลนผมโต้ไป โอเคน่าจะใกล้จบแล้วนะครับ เราหู้ไป ควร โอ้โหที่อย่างนี้ไม่ติดคลีอะไรครับเนี่ย ช็อตเมื่อกี้ติดคลีไม่ติดจุดอ่อนแล้วก็พอทีหลังมาติดจุดอ่อนไม่ติดคลีงงกับนางไบโพล่าจริงๆโอ้เบามากเลย แต่ไม่เห็นเลขอันนี้เลยนะเลข ไม่ค่อยเห็นได้แบบอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ เลขลุงอะคืออยากเห็นมิโฮเลขลุงแบบสวยๆสักครั้ง ทุกตัว อยากเห็น damage นะครับไม่ใช่อะไร โอ้โหแล้วยังจะ มีกัน skill อีกนะ ไม่ตายอีก โอเคครับน่าจะ จบแล้วไหม ตัวอะไรจะออก มิโฮะไม่ กูดาวไม่ทันเมื่อกี้ โอเคนะครับเดี๋ยวโลน่าจะปิด พีสปีด หรือเปล่า ไม่ใช่โอเคครับหมอแจ็คปิดนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะสำหรับ เมื่อผมอยากนะครับ EP แรกด้วย มิโฮะนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับผม โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะครับ เจอกันนะผมไปละ
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink.